เมื่ออยากมีกัลยาณมิตรจำเป็นต้องมีสัจจะวาจา เมื่อให้คำมั่นสัญญากับผู้ใด สิ่งนั้นเราต้องทำได้ สัจจะเป็นอำนาจบารมีเพื่อสร้างตนให้เป็นคนศักดิ์สิทธิ์และมีความดีติดตัว สวัสดีค่ะท่านที่รับชมและรับฟังทางช่องจักรวาลแห่งเรื่องเล่าในบันทึกผี ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมและรับฟัง คนเราถ้าไม่มีสัจจะแล้ว ผีสางนางไม้ แม้แต่เทวดาผู้รักษาตัว ก็มิอาจอวยพรและช่วยเหลือได้ อย่างเช่นเรื่องราวของหนุ่มคนนี้ ชัยเด็กหนุ่มในหมู่บ้านท่าโก นิสัยใจคอเกกมะเรเกเรทั่วไป เพราะเป็นเด็กหนุ่มอยู่ในวัยกำลังมึน ด้านครอบครัวก็มีแต่แม่กับพี่ชาย พ่อได้เสียชีวิตไปตั้งแต่เด็ก ก็ไม่ค่อยชอบเรียนหนังสือ ชอบเที่ยวเตร่ติดเพื่อนกินเพื่อนเล่น ไม่ชอบเรียนก็ไม่เรียน ออกไปทำงานรับเหมาก่อสร้าง ตามวัดไปเป็นเด็กฝึกงานใหม่ ยกอิฐหินปูนทราย ก่อฉาบก็ว่ากันไป ชัยได้มาทำงานกับหัวหน้างาน และเพื่อนร่วมงานที่วัดป่าตะโนด เป็นที่ใหม่เพิ่งย้ายมา โดยมารับปั้นพญานาคบันไดโบสถ์ พอมาถึงก็ได้พากันเข้าไปกราบไหว้พระเจ้าอาวาสเพื่อบอกกล่าว มากันกี่คนล่ะ นายช่าง พระท่านถาม มากัน5 คนครับ ดูงานแล้วน่าจะพอดีกับหน้าที่ของแต่ละคน ก็เข้าพักที่ศาลาเลยนะ ที่บอกนายช่างไว้ ตามสะดวก ครับครับขอรับพระคุณเจ้า เมื่อกราบไหว้บอกกล่าวพระเจ้าอาวาสเสร็จ ก็ได้ออกมาจัดเตรียมที่หลับที่นอน จัดแจงข้าวของให้เรียบร้อย สักพักตาพรที่เป็นคนดูแลวัด ก็ได้เดินมาหานายช่าง นายช่าง นายช่าง ขอคุยด้วยหน่อย สักแป๊บหนึ่ง ว่ายังไงเหรอครับตา นายช่างรีบขานรับ มากันกี่คนล่ะ ตาพรถาม มากัน5 คนครับ คือมีเรื่องอยากบอกอยากเตือน ตาพรพูด วัดนี้เจ้าที่วัดแรงนะ จะพูดจะจาอะไร ให้ระมัดระวัง ฝากบอกลูกน้องนายช่างด้วย ตาเป็นห่วง อย่างตอนค่ำมืด มีเสียงคนเรียกอย่าขานรับ หรือได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ก็อย่าออกมานะ จนกว่าจะแน่ใจว่าเสียงนี้คือคนจริงๆ ยังไงเหรอตา นายช่างถามต่อ ช่างที่มาทำวัดชุดก่อน ตาก็เตือนก็ไม่ฟัง งานไม่เสร็จ แต่เพ่นแนบกลับบ้านกันหมด บอกอยู่ไม่ได้กลัวมาก แต่นายช่างกับลูกน้องไม่ต้องกลัวไปนะ ถ้าเราทำดีอยู่ในส่วนของเรา ทำหน้าที่เราไป ก่อนนอนกราบไหว้ขอพรพระคุ้มครองก็ไม่มีอะไรหรอก ตาก็อยู่นี่มานาน เห็นมาเยอะ ก็ไม่มีอะไร เพราะเราคิดดีทำดี ตามาบอกแค่นี้ละนะ นายช่างกับลูกน้องพักผ่อนเถอะ ครับครับผมจะบอกลูกน้อง ผมให้ทำตามนี้นะครับ ขอบคุณครับตา นายช่างขอบคุณพร้อมยกมือไหว้ ตาพรพูดเสร็จก็กลับออกไป แกจะมาอยู่วัดแค่ตอนกลางวัน ไปกลับบ้านกับวัด เพราะไม่ไกลกันมาก บวกกับอายุที่มาก ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ จึงช่วยทำอะไรได้ไม่มากนัก แค่ได้เดินดูแลไป ทำความสะอาดไปบ้างก็แค่นั้น พอได้ช่วยเหลือตามกำลัง สร้างบุญกุศลต่อไป นายช่างก็ได้บอกกล่าวลูกน้องทุกคน และบอกเน้นย้ำชัยเป็นพิเศษ เพราะรู้ถึงอุปนิสัยว่าเป็นคนดื้อรั้น อยากรู้อยากลอง ชัยก็ได้รับปาก คุยกันกินข้าวเสร็จ ก็เข้านอนปกติ ตื่นเช้ามา ก็ไม่มีอะไร นายช่างและลูกน้องก็ลงมือทำงาน ชัยปวดท้องหนักจึงขอตัวมาเข้าห้องน้ำ ในขณะที่ทำธุระส่วนตัวอยู่ในห้องน้ำ ก็ได้ยินผู้คนที่มาวัดคุยกัน ทั้งเก็บของและทำความสะอาดว่าเจ้าที่ที่นี่แรง ช่างจะพากันอยู่ได้นานไหมนะ เสียงผู้หญิงอีกคนตอบขึ้นว่า ถ้าไม่มีอะไรไม่ทำอะไรผิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ขับไล่หรอก แถมบอกหวยแม่นด้วยนะ เธอกับฉันก็เคยถูก ตรงศาลาท่าน้ำพระพุทธรูปเก่าที่เราได้ไปขอ ได้หลายหมื่นบาทเชียว ตอนที่เราทำพิธีขอหวย ท่านยังเมตตา อย่าคิดมากเลย เสร็จแล้วไปกราบลาพระครูเจ้าอาวาส แล้วเรากลับบ้านกันเถอะ สายมากแล้ว ชัยได้ฟังความคิดก็แวบขึ้นมาว่า วันพระอีก2 วันที่จะถึงจะไปขอหวย ที่พระพุทธรูปเก่าท่าน้ำ หลังเลิกงานชัยก็ได้เดินลัดเลาะตามหาศาลาพระพุทธรูปเก่าที่ท่าน้ำ และก็ได้เห็น ไว้รอถึงวันพระจะไปขอหวย รู้คนเดียวขอคนเดียวก็รวยคนเดียวแหละเรา ความคิดของชัย พอถึงวันพระใหญ่ในช่วงที่ทุกคนวุ่นวายกันทำงาน ชัยก็ได้โอกาส แอบนำดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้และขอหวย พร้อมกับให้สัจจะคำมั่นสัญญาว่า ถ้าลูกถูกหวย3ตัวตรง ลูกจะจุดบั้งไฟใหญ่ ถวายให้ ขอให้ลูกถูกหวยด้วยเถิน ลูกจะทำจริงๆ จากนั้นก็กลับมาทำงานทำตัวปกติ ตกเย็นทุกคนกินข้าวเสร็จเข้านอน ไม่ดึกมากนัก ก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะและเสียงกระโดดน้ำ หนึ่งในคนงานที่นอนข้างชัยก็พูดขึ้นเบาๆ เด็กที่ไหนดึกดื่นมาเล่นน้ำ ทุกคนได้ยินไหม ทุกคนได้ยินไหม ทุกคนได้ยินต่างพากันพยักหน้า แต่สะกิดให้เงียบฟัง บ้างก็เป็นเสียงหัวเราะ และตักน้ำ กระโดดบ้าง เสียงขันหลุดมือดังเพลงพราง ดังอยู่แบบนี้เป็นเวลาร่วม2 ชั่วโมง ก่อนจะเงียบหายไป สักพักก็มีลมแรงพัดผ่านหน้าศาลา และเสียงหัวเราะโหยหวน ไม่นานก็เรียกชื่อ แต่ไม่มีใครฟังออก เพราะปะปนกับเสียงลม ใช่ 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 และไม่นานทุกอย่างก็เงียบไป กว่าจะได้นอน ทำเอาทุกคนเหงื่อแตกพรั่ก บ้างก็ยกมือไหว้ อธิษฐานในใจขอพรพระ และพ่อแม่ให้คุ้มครอง อยู่มาหลายวันแล้วก็ปกติ มีวันนี้เป็นวันพระใหญ่ เป็นการยืนยันคำพูดของตาพรที่ได้บอกกล่าวไว้ พอถึงเช้าทุกคนก็ต่างมองหน้ากัน และได้พูดถึงเรื่องนี้ แต่นายช่างห้าม และบอกไปว่าให้ปล่อยไปและเงียบไว้ เรามาดี ตกเย็นมาทุกคนไหว้พระเข้านอน ชัยก็หลับ และได้ฝันไปว่า มีผู้ชายแก่นุ่งขาวห่มขาวนำใบไม้มาให้3ใบ ในแต่ละใบมีตัวเลข1ตัว ชัยก็ได้รับไว้ พร้อมกับไหว้ แต่ก่อนที่ผู้ชายแก่นุ่งขาวห่มขาวจะจากไป ได้ชี้ไปที่บนฟ้า ชัยก็รู้ได้ทันที ว่านั่นคงหมายถึงว่า อย่าลืมสิ่งที่ได้บอกไว้ สัญญาไว้ สัจจะ เหมือนดลใจให้รู้ความหมายของสิ่งที่ชี้ไป ตื่นเช้ามาวันหวยออก ชัยก็ได้ถามถึงคนขายหวย และก็ได้ซื้อตัวที่ได้จากฝัน และถึงเวลาหวยออก เลขที่ออก 481 ชัยร้องเฮขึ้นดีใจสุดเสียง เพราะตัวเลข3ตัวนี้คืออยู่ในความฝัน ตรงตามนี้ ชัยถูกหวย3ตัวตรง 30,000 กว่าบาท ชัยดีใจมากเพราะเด็กหนุ่มไม่เคยได้รับเงินเยอะขนาดนี้ เงินมากมาย สิ่งที่คิดและได้ทำทันทีคือ ชัยไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์และใช้จ่าย ดื่มกินเที่ยวเล่น และกลับบ้านมาเที่ยวเตร่สนุกพร้อมรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ ไม่ทำแล้วงานมีตังแล้วเว้ยไปสนุกดีกว่า หลายวันผ่านมาตกกลางคืนก็ได้นอนหลับ และฝันไป ชัยได้ฝันไปว่า ได้ยินเสียงผู้ชายแก่เด็กและกลุ่มคนหลายคน พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มึงสัญญาอะไรไว้กับพวกกู มึงผิดสัญญา ชีวิตมึงจะต้องพินาศไป สิ้นเสียงชัยสะดุ้งตื่น เช้ามาก็ได้คิดว่าแค่ฝันไป แต่ก็เอะใจนึกขึ้นได้ว่า เคยตั้งสัจจะว่าถ้าถูกหวย จะจุดบั้งไฟถวายให้ พระพุทธรูปที่ศาลาท่าน้ำเก่า วัดป่าตโนด แต่ชัยได้ใช้เงินหมดแล้วในการเที่ยวเตร่กินดื่ม ก็เลยขอติดรถนายช่างไปที่ทำงาน เพื่อไปแก้บน แต่สิ่งที่ชัยทำ คือไปจุดประทัดถวายและบั้งไฟขนาดเล็ก อันละ5 บาท 10 บาท บอกลูกมาแก้บนแล้วนะ แล้วก็กลับบ้านโดยไม่ใส่ใจอะไร พอถึงบ้านชัยก็ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวกับเพื่อน รถเกิดเสียหลักลงข้างทาง ตรงถนนลาดชัน ทำให้ชัยขาหักและแขนหัก รถพังยับ ชัยรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนานกว่าจะหาย งานก็ไม่ได้ทำ รถก็ไม่มีเงินซ่อม ก็ขายแล้วเอาเงินมาดื่มกิน มีสาวแม่ม่ายมาติดพัน แม่ม่ายมีลูกสาวก็ไปทำเกินเลยยังไง โดนจับติดคุก ฐานพรากผู้เยาว์ พอชัยได้พ้นโทษออกมา ไปเที่ยวกับเพื่อนก็มาโดนอริเก่าตีเกือบตาย แม่ชัยก็พยายามช่วยแต่เหมือนเป็นเวรกรรมหนัก ยิ่งช่วยยิ่งซวย ไปกันใหญ่ ตัวชัยทำอะไรก็ไม่ขึ้น ไม่มีคนจ้างงาน เพราะทำอะไรไม่เสร็จ ทำนิดๆหน่อยๆก็หนีกลับบ้าน กินเที่ยวเร่ร่อนไปเรื่อย ไปที่ไหนก็ได้โดนทุบตีอยู่เรื่อยไป จนได้กลายเป็นคนพิการ ทำอะไรไม่ได้ ว่าด้วยเรื่องสัจจะการบนบาน เมื่อได้ดั่งใจสมปรารถนาแล้ว ควรรักษาสัจจะให้มั่น นั่นคือสิริมงคลชีวิต ไม่ว่าจะกับคน ผี หรือเทวดา สิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น มักเป็นเหตุให้ชะล่าใจ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ฝากกดติดตามทางช่องจักรวาลแห่งเรื่องเล่า ในบันทึกผี กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ